สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์นับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคม หลังจากจีนยกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐบางส่วน ทำให้เกิดความหวังว่าสงครามการค้าระหว่างสองประเทศซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก น่าจะใกล้คลี่คลายลงแล้ว กำไรของบริษัทอุตสาหกรรมของจีนเติบโต ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกจากช่วงเดียวกันของปีก่อน พลิกกลับจากการลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในสองเดือนแรกในเดือนมีนาคม กำไรรวมของบริษัทอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยในวันศุกร์แต่ปรับตัวลดลงรายสัปดาห์เนื่องมาจากแรงกดดันจากการคาดการณ์ของตลาดเกี่ยวกับอุปทานส่วนเกินและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาด้านภาษีระหว่างสหรัฐและจีน จีนยกเว้นการนำเข้าสินค้าบางรายการของสหรัฐจากการเก็บภาษีในอัตราสูง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าสงครามการค้าอาจคลี่คลายลง หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ ยู โอ บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าออยเพิ่มค่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ สัญญาณซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ หุ้นดอลลาร์วอนสองรายการเพิ่มค่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคากำลังส่งสัญญาณขายค่ะ โกลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุดตาม ซี ซี ไอ เราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ จับตาตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศโดยละเอียดบางครั้งตัวเลขรองสามารถยืนยันหรือหักล้างแนวโน้มที่ตัวเลขหลักบอกไว้สำหรับสัญญาณยืนยันแนวโน้มคุณอาจรอสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อดูว่าราคาสามารถอยู่ระดับใหม่ได้หรือถูกแรงขายสวนกลับ
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน